คิดเงินค่ะ
ของพี่ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งทั้งหมด40 บาทจ้ะ
40เองเหรอ ได้กำไรบ้างไหมเนี่ย ให้เยอะด้วยอ่ะ แถมรสชาติก็เลิศสุด
ร้านฉันเนี่ยเน้นปริมาณแล้วก็ความคุ้มค่าจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ กลับดีๆนะจ๊ะพี่
ๆ ขอบคุณนะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยอร่อยมากแก แถมราคาสบายกระเป๋าสุด
โห มันขนาดนั้นเลยเหรอวิกกี้ งั้นเราต้องไปชิมซะหน่อยแหละว่ามันเด็ดอย่างที่แกว่าไหม
ๆ เด็ดแน่นอนไปหาที่นั่งกัน
โห อร่อยอย่างที่แกบอกจริงๆด้วยอ่ะ
ฉันบอกแกแล้วว่ามันอร่อย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง คิดเงินค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว2ชามทั้งหมด180 บาทครับ
ฮะ ทำไมถึงราคาตั้ง180อ่ะ นี่เมื่อวานฉันมากินเนี่ยยังชามละ40 บาทอยู่เลยนะ นายคิดเงินผิดปะเนี่ย
ไม่ผิดหรอกครับราคานี้แหละครับคุณลูกค้า ขนาดน้ำมันเนี่ยยังมีราคาขึ้นลงได้เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวผมเนี่ยก็ราคาขึ้นลงเหมือนน้ำมันนั่นแหละครับ
อะไรของนายเนี่ย ฉันไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวกันตรงไหนเลย เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ย ไปเรียกเจ้าของร้านมาเลยนะ
เออ ไม่เป็นไรแก180ก็180สแกนจ่ายค่ะ
รับแต่เงินสดครับ
นี่นายกวนปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับคุณลูกค้า
คิดตังค่ะพี่
ส่วนน้องคนสวยเนี่ยพี่คิด60 บาทพอ ขอบคุณครับ
อะไรกันน่ะ ทำไมโต๊ะนั้นเนี่ยคิดชามละ60แต่ทำไมโต๊ะเราคิดชามละ90
เฮ้ยเดี๋ยว ช่างมันเถอะ ครั้งหน้าเราก็ไม่ต้องมากินร้านนี้แล้ว
แกแต่ว่าเมื่อวานฉันมากินชามละ40เองนะ
เออนะไปเถอะไปเถอะ
พี่เฟิร์สกองไหนของเราอะพี่
ก็ต้องกองนี้สิวะน้องพี่
พี่นี่โคตรสุดยอดอะ งั้นพี่รีบเก็บเลยนะก่อนที่พี่ไอซ์จะมา
เออรู้แล้วนะ อ้าวไอ้ กลับมาแล้วเหรอพี่เพิ่งเก็บร้านเสร็จพอดีเลยอะ
แล้ววันนี้เป็นไงกันบ้าง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจ้ะ
เกือบลืมแน่นี่เงินเดือนของพี่เฟิร์สกับน้องหลิงจ้ะ ดูสิ วันนี้ขายไม่ดีเหรอ
เออก็ ช่วงนี้ลูกค้าน้อยอ่ะสงสัยคนจะเห่อไปกินส้มตำอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ช่างเถอะ เดี๋ยวยังไงน้องหลิงกับพี่เฟิร์สเคลียร์ร้านเสร็จแล้วก็กลับกันได้เลยนะ
พี่เฟิร์สเราใกล้จะเก็บเงินเปิดร้านได้แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ อีกแค่นิดเดียวพี่กับแกเนี่ยก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นของตัวเองละ แต่ว่า พี่ต้องมีเรื่องที่ต้องจัดการก่อนอ่ะ
จัดการอะไรอ่ะพี่
แวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนไหมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆจ้า
ไอ้ พวกพี่ จะมาขอลาออกอ่ะ
ที่ฉันทำแบบเนี้ยก็เพื่อพี่นะ ฉันรู้นะว่า พี่อะไปกู้เงินเพื่อมาจ่ายเงินเดือนให้พวกเราอะ อีกอย่างช่วงนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าร้านด้วยอะ
พี่ว่าการที่พี่ทำแบบเนี้ย น่าจะดีที่สุดแล้วอะ
แล้ว พี่จะไปทำงานที่ไหนกันล่ะ จริงๆพี่ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ ฉันจ้างพวกพี่ต่อก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกไอ้ พี่ว่าตัวเลือกแบบเนี้ยดีที่สุดแล้ว งั้น พี่กับหลิงไปก่อนนะ
เอ้า น้องที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
อ้าว พี่คนสวยไม่เจอกันนานเลยนะพี่ ว่าแต่พี่ย้ายที่อยู่เหรอจ๊ะไม่เห็นพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านฉันบ้างเลยอะ
เปล่าหรอก แต่ครั้งล่าสุดที่พี่ไปกินมา เด็กเสิร์ฟที่ร้านน้องอ่ะคิดเงินพี่ชามละตั้ง90เลย
เรื่องจริงเหรอจ๊ะ
เรื่องจริงสิ ก็เด็กเสิร์ฟที่เป็นผู้ชายนั่นแหละ คิดเงินแต่ละชามอ่ะไม่เท่ากันสักชามเลยนะ แล้วพี่ก็ไม่ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านน้องอีกเลยอ่ะ พี่กลัวโดนโกง
ต้องขอโทษพี่ด้วยนะจ๊ะ ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะงั้นเดี๋ยวยังไงฉันคืนเงินให้พี่นะ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก เรื่องมันนานแล้วน่ะ อีกอย่างพี่มีนัดด้วยพี่ต้องไปละ
ที่ร้านไม่มีคนเข้าเพราะแบบนี้เองเหรอ
ตอนนี้ร้านของเราเนี่ยเปิดเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยชามละ40 บาทเองนะครับทุกคน
แล้ววันนี้ยังมีโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ด้วยนะคะ ใครที่เช็คอินร้านเราเนี่ย รับฟรีไปเลยค่ะ น้ำเก๊กฮวย1 ขวด
นี่คือเหตุผลจริงๆงั้นเหรอ พวกนายทำกับฉันแบบนี้ได้ไงอะ
เออ ก็ดีเหมือนกันที่รู้อ่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็ไม่อยากปั้นหน้าคุยกับเธอแล้วเหมือนกัน
พวกเธอทำแบบนี้ได้ไงอะเอาเงินที่โกงฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ ทำไมพวกเราต้องคืนด้วยอ่ะ ก็พี่โง่เองไม่ใช่หรอที่เชื่อพวกเราอ่ะ
งั้นฉันก็จะป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่าพวกเธอทำอะไรกับฉันไว้บ้าง
นี่ ออกไปไกลๆจากร้านฉันได้แล้ว ถ้าไม่ออกไปเนี่ยได้โดนหนักกว่านี้แน่
แม่
อ้าว อะไรเข้าสิงแกให้กลับบ้านมาหาแม่เนี่ย แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวของแกตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง เป็นอะไรหรือเปล่าลูก บอกแม่ได้นะ
หนูโดนลูกจ้างโกงนะแม่ แล้วตอนนี้ที่ร้านของหนูอ่ะ ก็ไม่มีลูกค้าเข้าเลย แถมอีกอย่างคนที่โกงหนูไปอ่ะ เขาก็ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่ตึกใกล้ๆกับร้านของหนู เขาเปิดมาแข่งกับหนูอะแม่ หนูไม่รู้แล้วว่าหนูต้องทำยังไงอ่ะ หนูก็เลยกลับมาหาแม่
ไม่เป็นไรนะลูก ไอซ์ ถึงเวลาแล้วที่แม่ต้องบอกความจริงกับลูก
เรื่องอะไรเหรอแม่ กุญแจอะไรอ่ะแม่ ทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
กุญแจพวกเนี้ย คือกุญแจตึกพาณิชย์ที่ครอบครัวของเราเป็นเจ้าของอยู่น่ะ
อะไรนะ แม่พูดเรื่องจริงเหรอ แล้ว ตึกพวกนี้มันอยู่แถวไหนอะแม่
ก็ตึกพาณิชย์ที่อยู่ละแวกร้านก๋วยเตี๋ยวที่แกเป็นเจ้าของอยู่ยังไงล่ะ
งั้นก็แสดงว่า พวกลูกจ้างเก่าของหนู กำลังเช่าตึกของแม่งั้นสิ
ใช่ แกอยากสั่งสอนคนพวกนั้นหน่อยไหมล่ะ
มานี่ทำไม
ก็ไม่ทำไมอ่ะ แค่มาแสดงความยินดีกับความสำเร็จของพวกนายอ่ะ
ขอบคุณนะ แต่ที่หลังไม่ต้อง
ตกแต่งร้านสวยดีนี่
ทำไมอ่ะ พี่อิจฉาพวกเราเหรอ ที่ร้านเราเนี่ย ทั้งสวยแล้วก็ลูกค้าก็เยอะกว่า
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละลิง เออ นี่ไอ้ ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ ร้านของฉันเนี่ยขายดิบขายดี ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลย ถ้าเธอต้องการเงินเนี่ย ก็มาสมัครงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านฉันได้นะ
นี่พี่หัวเราะอะไรเนี่ย สติพี่ยังดีอยู่ปะเนี่ย
ก็หัวเราะพวกเธอนะสิ ไม่รู้เรื่องอะไรเอาซะเลย
เธอจะมาขำพวกฉันทำไม เธอควรขำให้กับชีวิตตัวเองมากกว่านะ ที่โดนพวกฉันหลอกแบบเนี้ย
ช่างเรื่องนั้นเถอะ ถือว่าฉันอโหสิกรรมให้ก็แล้วกัน เรามาคุยเรื่องปัจจุบันกันดีกว่า
นี่เธอไปเอาเอกสารนี้มาจากไหนอะ
ก็แม่ของฉันให้มาไง
หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความตามเอกสารนั่นแหละ
นี่ แม่รวยขนาดนี้เลยเหรอ
คุณชามาที่นี่ทำไมอะครับ
นั่นน่ะสิคะ
ฉันก็มาปกป้องลูกสาวของฉันยังไงล่ะ
ลูกสาว
ลูกสาว งั้นก็แสดงว่าเอกสารนี้คือเรื่องจริงสิคะ
ใช่ แล้วที่นายบอกว่านายจะจ้างฉันทำงานที่เนี่ย นายดูเอกสารให้ครบหรือยัง
ปรับค่าเช่าเพิ่มเดือนละ 30,000
30,000ทำไมปรับค่าเช่าขึ้นเท่าตัวขนาดนี้ล่ะคะ แถมยังไม่บอกพวกเราล่วงหน้าอีกอะนี่มันโกงกันชัดๆอะ
โกงงั้นเหรอ กล้าพูดคำนี้ออกมาจากปากตัวเองได้ยังไงอะแล้วที่ตอนเธอโกงฉัน โกงผู้บริโภคอะทำไมไม่คิดถึงตอนนั้นบ้าง ตอนนี้โดนทำแบบที่ตัวเองเคยทำไว้กลับรับไม่ได้ น่าสมเพชจริงๆ
เรื่องค่าเช่า ฉันจะเริ่มปรับตั้งแต่เดือนนี้เลย และอย่าลืมจ่ายให้ตรงเวลาด้วยล่ะ
คุณชาครับ คุณไอซ์ครับ อย่าขึ้นค่าเช่าเลยนะครับ เดือนละ 30,000อ่ะ มันเทียบเท่ากับเงินที่ผมขายของทั้งเดือนเลยนะครับ
ฉันไม่สน ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ก็เก็บข้าวของแล้วออกไปจากที่นี่ซะ
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เห็นทีพวกเธอน่าจะต้องเตรียมเงินเอาไว้จ่ายค่าปรับที่ทำผิดกฎที่ระบุในสัญญาไว้ว่าห้ามต่อเติม ฉันให้เวลาพวกเธอขายของอีกวันนึงแล้วกัน แล้วพรุ่งเนี้ยฉันจะมาเก็บค่าปรับ ถ้าพวกเธอไม่มีจ่ายเนี่ย ก็เก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากตึกฉันได้เลย ตามนี้นะ ไปกันเถอะแม่